ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้พาทุกท่านมาเปิดวาร์ปกันที่ค้างแตงกวาค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาทำค้างแตงกวาให้เสร็จนะคะ เพราะว่าเราตัดไม้ไผ่มานานแล้ว เดี๋ยวมันจะแห้งค่ะ ถ้าไม้ไผ่แห้งจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเราค่ะ มาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ตัดไม้ไผ่จากขนาดความสูงที่เราต้องการและผ่าออก เหลาไม้ไผ่ทำโครงก่อนนะคะ เพื่อปักหลัก และผ่าจำนวนไม้ไผ่อีกปริมาณที่เยอะมาก เพื่อทำส่วนในการโค้งงอ ไม้ไผ่จำนวนนี้จะมีขนาดเล็กลงจากหลักที่เราทำ เพราะถ้าไม้ไผ่แข็งเกินไปจะไม่สามารถโค้งไปตามรูปทรงที่เราต้องการได้ จึงจำเป็นต้องเหลาไม้ไผ่ให้มีขนาดเล็กลงในบางส่วน การทำค้างผักแบบนี้ทำได้ง่ายมากๆค่ะ เริ่มต้นจากการสร้างโครงขึ้นมา และนำไม้ไผ่ที่เราเหลาไว้มาสานสลับไปมาระยะห่างของความสูงอยู่ที่เราต้องการนะคะ บอกเลยค่ะว่างานสวนไม่มีอะไรง่ายนะคะ อยู่ที่คนชอบนะคะ และใจรักนะคะ ถึงจะทำได้ค่ะ บางคนเขาทำเป็นมืออาชีพนะคะ แต่เราแค่มือสมัครเล่นค่ะถ้าท่านใดมีไอเดียการทำค้างผักแบบง่ายๆ มาแบ่งปันกันได้นะคะขอลงมือสู้แดด ทำกันยาวๆไปค่ะ เพื่อจะได้เสร็จไวๆค่ะ อากาศร้อนมากเลยจ้า
โอเคค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะค้างแตงกวาของเราวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย